เยอะมากเลยหลายตัวมากเลยลูก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11ตัว
แม่หมูคะจะเลี้ยงไหวไหมคะ แม่หมูหนูบอกว่าแม่หมูเลี้ยงไหวไหมแม่หมูบอกว่าเลี้ยงไม่ไหวหรอก แม่หมูบอกอ่ะ
เหรอ ดูดิเขากลัวเราหรือเปล่านะเขาไปหลบมุมหมดเลย ใช่ไหม
แล้วกลัว
เออเขากลัวเราหรือเปล่า
เขาเริ่มเดินมาแล้วมากินขี้เหรอลูก
<laughs> หมูไม่กินขี้หรอกลูก
เฮ้ย มันเดินเหยียบขี้ มันเหยียบขี้
เออใช่ เขาจะออกไปเล่นข้างนอกหรือเปล่า เขาจะออกไปเล่นข้างนอกหรือเปล่าเขาไม่กล้าออก
ลูกอย่าไปอยู่ใกล้เพื่อนได้ไหมเพื่อนเขาเหม็นน่ะ
เหยียบขี้แล้วก็ไปเดินอยู่ใกล้เพื่อนนะ
เห็นไหมตัวนั้นหนีเลยตัวนั้นหนีเลย
โอ้โอ้โอ้ ตัวอื่นเขาเป็นอะไรกันเขากัดกันหรือเปล่า โอ้ตัวนี้นอนแผ่เลย
แสดงว่าเหนื่อยดิ
แสดงว่ากินอิ่ม โอ้นี่หมูฉี่
ไหน
โอ้หมูฉี่ อ้าวโอ้โห หมูฉี่แล้วเพื่อนก็มากินฉี่ต่อ ดูสิกินฉี่ กินฉี่เพื่อน
หมูสกปรก เหม็นอะ เหม็น
เหม็นอะไร
ฉี่
โอเค